สวัสดีค่ะ พบกับครูเมี่ยวอีกแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2563 องค์การอนามัยโลกได้ประกาศว่าไวรัสโคโรนาหรือโรคโควิด-19 เข้าสู่ภาวะแพร่ระบาดไปทั่วโลกแล้ว ด้วยความเป็นห่วงผู้ใหญ่ที่บ้านจึงต้องมีการให้ความรู้และทดสอบองค์ความรู้ว่าท่านเข้าใจความอันตรายของโรคและรู้วิธีการป้องกันตนเองมากน้อยแค่ไหนค่ะ การทดสอบนี้หากตอบถูกก็จะได้รางวัลด้วยค่ะ
การทดสอบความรู้เรื่องโควิด-19 ระหว่างหนุ่มนักประดิษฐ์กับสาวนักสถิติ
เป็นคุณพ่อกับคุณแม่ของครูเมียวเองนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำถามนี้ถ้าตอบถูกได้100 บาท
ความอ่อนแอ
ผิดเอาชื่อไวรัส
เป็นหวัด
อันนั้นคืออาการ
ไอ
นั่นคืออาการ
ติดเชื้อทางอากาศ
ไม่ใช่ ช่วยตอบให้ตรงคำถามหน่อย ไวรัสอะไรที่ทำให้เกิดโรคโควิด -19
โคโรนา
แม่ตอบถูกเอาแม่เอาไป100 บาท
ร้อน
ร้อนอะไรอีก
ไข้ขึ้น
ไข้ขึ้นอะไรอีก
น้ำมูกไหล
น้ำมูกไหลอะไรอีก
ไอ
ถูกต้องแล้วอะไรอีก
คันเนื้อคันตัว
ถูกต้องแล้วก็มีการปวดเมื่อยร่างกายอันนี้ตอบช่วยกันตอบใช่ไหมอันนี้เอาไปคนละ100 บาท รับเร็วเลยนะ ออนตอบไม่เห็นตอบไวเลย
หายใจ
อาป๋ายังเงียบอาป๋ายังเงียบ
ทางตาทางจมูก
อันนี้ลอง ใส่ให้ถูกนะ เพราะว่าถ้าเราใส่ผิดเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่สามารถป้องกันโรคได้ ป๋าอย่าปิดหน้า เขาไม่ปิดจมูก ตรวจความเรียบร้อย เรากรีดเอาไว้เรียบร้อยดีมาก ดีมาก อันนี้ได้รางวัลไปคนละ100 บาท
อิหร่าน อู่ฮั่น
ถูกต้องอู่ฮั่นประเทศจีน อันนี้ถือว่าแม่ตอบถูก
เกาหลี
โอ้โห ป่าไม่ตอบเลย
ป๋าไม่รู้ เอาผ้าธรรมดา
โอ้ยอุตส่าห์ช่วยป่า
ครับปาก
อะไรนะ
ปาก
ปาก
แอลกอฮอ
ไม่ใช่
ล์
ขยับปากเพื่อจะบอกว่าแอลกอฮอล์ ปากผิดแอลกอฮอล์ถูก ไฮเตอร์
ไฟเตอร์
โอ้ยป่าไม่ตอบเลย เสร็จแหมะไปอีกแล้วค่ะ รวมผลคะแนนค่ะ แม่ได้ไปกี่พัน เงียบเงียบ ของป๋า ตอบถูกไปแค่200เองอะ โอ้โหแม่นี่เอาแบงค์พันไปหมดเลย
5,000 5,300เนี่ย
เยอะเลยนะ
โอ้พรุ่งนี้มาใหม่นะ
คนที่จะป่วยแล้วก็มีอัตราเสียชีวิตมากก็คือผู้สูงอายุ ดังนั้นก็ต้องปกป้องตัวเองให้ดีรู้เปล่า ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ ให้ยืนห่างจากคนแปลกหน้าสักประมาณ1 เมตร แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการเอามือมาสัมผัสตาหน้า <laughs> ขยับเลย นี่เดี๋ยวติดกันหรือเปล่าเนี่ย รวมถึงหลีกเลี่ยงการไปงานสังสรรค์ก่อนนะ ถ้าต้องไปงานสังสรรค์จริงๆอ่ะจะต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ต้องล้างมือบ่อยๆ รวมถึงต้องใช้ช้อนกลางด้วย เพราะว่าโรคสามารถติดต่อได้ทางน้ำลาย
กินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายเยอะๆทำจิตใจให้สบาย
เราก็จะได้ ดีมาก แล้วเราก็จะรอดพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปได้อย่างราบรื่นด้วยดี
ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้
พูดอย่างนี้แหละจะไม่รอดจากวันนี้เนี่ยแหละ
ก็หวังว่าคลิปของวันนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ครูเมี่ยวจะทำออกมานะคะ ขอบคุณค่ะ